สวัสดีครับกำไรหยกฟาร์มนะครับผมลูกเจี๊ยบ ปล่อยฝูงนะครับผม ช่วง สี่เดือนห้าเดือนขึ้นไปนะครับผมปล่อยฝูงก็ ตัวไหนที่มีอาการ อกแหลมนะครับผมอกแหลมเป็นหวัด อาการเป็นหวัดอาการอกแหลมนะครับผมอาการติดเชื้อต่างๆนะครับผม วิธีป้องกัน ก็ ซันฟาเมตนะครับผมตัวนี้ ใช้ดีนะครับผมไม่ได้ขายนะครับผมแต่ว่ามารีวิว เพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมที่เลี้ยง ลูกเจี๊ยบแล้วมีอาการ อย่างที่กล่าวมานะครับผมก็คือกินข้าวเยอะแต่ว่าอกแหลม ไม่อ้วนนะครับผมอกแหลมผอม อาการเป็นหวัดต่างๆนะครับหวัดหน้าบวมหวัดต่างๆวิธีป้องกันก็ไก่ไปฝูงผสมน้ำให้เขากินเลยนะครับผม เพราะว่าในดินมันจะมีเชื้อโรคต่างๆนะครับ ที่เราปล่อยเข้ามาเขาก็มาจิกกิน หญ้าจิกกินดินอะไรเพื่อ ไปช่วยย่อยในระบบย่อยเขานะครับ แล้วก็ เสริมให้เขานะครับผมผสมน้ำซันฟาเมตผสมน้ำนะครับผมซันฟาเมตหาซื้อได้นะปอกเล็กปอกใหญ่ปอกเล็กร้อยกว่าบาท ปอกเล็กร้อยหนึ่งนะครับผมปอกใหญ่ ปอกใหญ่สองร้อยกว่าบาทนะครับผม ใคร มีเจี๊ยบไม่เยอะก็เอากระปอกเล็กก็ได้นะครับผมปอกเล็กปอกใหญ่หาซื้อมาใช้นะครับผมตัวนี้ใช้ดี ป้องกัน ติดเชื้อนะครับผมป้องกันติดเชื้อ ตั้งแต่ ปล่อยฝูงมาก็ ผสมน้ำให้เขากินนะครับผมตัวนี้ถังประมาณห้าหรือหกลิตรนะครับผม ถังประมาณห้าหรือหกลิตรใช้ใช้สองฝา ใช้สองฝานี่นะสองฝาที่ ที่ปิดขวดนะสองฝาที่ปิดขวดตวงเอานะครับผมตัวนี้ห้าหรือหกลิตร เพราะว่าไม่มันไม่มีตัวเลขบอกผมนะก็เดาๆว่าน่าจะน่าจะหกลิตรห้าหกลิตรนะครับ ใส่สองฝาใส่สองฝาตัวนี้คือป้องกันนะครับป้องกัน เวลาลูกเจี๊ยบเขาเดินมาเล่นเดินอะไรก็เขาจะมากินน้ำ แล้วเขาก็จะได้รับยาไปด้วยเชื้อโรคในในนี้มันจะเป็น มันไม่ร้ายแรงนะเชื้อโรคมันไม่ร้ายแรงโดนแค่แดดเขาก็ตายแล้วเชื้อโรค แต่เวลาเขาเข้าไปในร่างกายของไก่แล้วมันเวลาเขาติดแล้วมัน อาการมันหนักเลยว่าอาการมันหนัก แต่ถ้าเราป้องกันป้องกันมันก็ ช่วยได้นะผมช่วยได้ไก่ เจี๊ยบไม่ค่อยป่วยเลยเจี๊ยบเล็กเจี๊ยบใหญ่ไม่ค่อยป่วยนะครับ อาการอกแหลม ก็จะไม่มีอาการเป็นหวัดเป็น หน้าบวมก็จะไม่มีนะไม่มี มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะเปอร์เซ็นต์น้อยมากตัวที่เขาไม่ได้มากินน้ำเขาก็จะ บางตัวเขาจะเป็นนะครับผมอยู่ที่ภูมิคุ้มกันเขาด้วยนะครับอยู่ที่ภูมิคุ้มกันเขาด้วย ผสมน้ำถ้ากระป๋องเล็กก็ถ้ากระป๋องเล็กตัวนี้ก็ผมปอกใหญ่นะครับ ถ้าปอกเล็กก็ใส่ใส่ฝาเดียวนะใส่ฝาเดียว ปอกเล็กใส่ฝาเดียว เพื่อป้องกันนะเพื่อป้องกันไม่ให้เขาติดเชื้อ บางตัวกินข้าวเยอะนะครับกินข้าวเยอะแต่ว่าผอม กินข้าวเยอะแต่ว่าผอมก็ วิธีการรักษานะถ้าเขาติดเชื้อไปแล้ววิธีการรักษา หากระป๋องที่ใส่น้ำ กระป๋องที่เขาใส่น้ำนะครับผม ไม่ได้ตัวอย่างมากระป๋องที่เป็นพลาสติกเล็กๆนะ ใส่น้ำเอาเขาไปขังนะครับผมอย่าให้เขาเดินครับเอาเขาไปขังก่อนเพราะเขาเดินเดี๋ยวเขาจะ แต่เขาจะตุยนะเดี๋ยวเขาจะตุยเอาเขาไปขังในที่ในที่อุ่นๆนะครับในที่อุ่นๆไม่ร้อนนะในที่อุ่นๆแล้วก็ ใส่ฝาหนึ่งนะผมใส่น้ำกระป๋องเล็ก กระป๋องเล็ก ไม่มีตัวอย่างให้ดูน่าจะเข้าใจอยู่ครับ กระป๋องเล็กแล้วก็ใส่ฝาใส่ฝาหนึ่งนะให้เขากิน ให้เขากินติดต่อกันประมาณ สามถึงห้า วันนะครับสามถึงสามถึงอาทิตย์หนึ่งนะผมให้กินต่อเนื่องเลยนะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะหายแล้วค่อยค่อยๆอ้วนขึ้นนะครับ ให้พวกที่ติดเชื้อบิดนะครับเชื้อบิด บางตัวเขาติดเชื้อบิดแล้วเขาผอม กินข้าวเต็มกระเพาะแต่ว่าไม่ไม่อ้วนนะครับผมพวกนี้มันจะ ไปเป็นติดเชื้อในระบบลำไส้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้รักษาได้นะครับรักษาแต่ว่าก็ลดปริมาณน้ำลงครับให้เหลือให้เหลือน้ำน้อยลงแล้วก็ใส่ใส่ ใส่ตัวซัลฟาเมตไปฝาหนึ่งนะครับ ให้กินติดต่อกัน <coughs> ผสมน้ำให้กินนะครับผมผสมน้ำให้กิน เขากินข้าวเสร็จแล้วก็ผสมน้ำไว้ให้เขากินเดี๋ยวเขาหิวน้ำแล้วเขากินน้ำเองนะครับ ไอ้พวกบิดเนี่ยเขาจะเขาจะกินน้ำเยอะขี้เป็นน้ำกินน้ำเยอะนะครับ ไอ้พวกติดเชื้อบิดติดเชื้อภายใน ก็เอาเขาไปขังอย่าให้เขาเดินเอาเขาไปขังก่อนตอนไหนที่ติดเชื้อรุนแรงนะครับ เอาไปขังพอเขาผอมปั๊บเขาก็จะภูมิคุ้มกันเขาจะตกแล้วตอนนี้เขาจะเป็นหวัดเป็นอะไรง่ายติดเชื้อง่ายนะครับโอกาสตุยเยอะนะครับ แต่ว่าตัวนี้ ผมใช้มารักษามาก็ ถือว่าได้ได้ผลดีนะโดยที่ ไม่เปลืองได้ปริมาตรที่คุ้มค่านะคุ้มค่าใช้แค่ฝาเดียว วิธีรักษาก็ใช้แค่ฝาเดียว วิธีป้องกันก็ใช้ฝาเดียวเหมือนกันแต่ว่าน้ำเยอะน้ำเยอะกินได้ทั้งฝูงนะครับ ตัวนี้เขาผมก็ไปตั้งตามจุด ตั้งตามจุดต่างๆที่ ลูกเจี๊ยบเขาเดินไปนะครับเดินไปแล้วก็ไปตั้งไว้ตามจุดผสมยาไว้ มีน้ำมีอะไรก็ไม่เป็นไรก็ให้เขามากินน้ำ น้ำแบบนู้นก็ได้น้ำเนี้ยเขากินได้ ถ้าเจี๊ยบเขาแข็งแรงเขาเขา เขาทนต่อโรคได้ถ้าถ้าเขาไม่ติดเชื้อ เนี่ยพวกนี้เขากินได้น้ำ เจี๊ยบเขา โดยธรรมชาติเขาแข็งแรงมากนะเขาแข็งแรงมากเชื้อโรคแค่นี้ทำอะไรเขาไม่ได้เลย ถ้าร่างกายเขาแข็งแรงสมบูรณ์ เผื่อพี่เพื่อนๆประสบปัญหาอยู่ประสบปัญหาเลี้ยง เลี้ยงไก่ปล่อยฝูงเยอะๆนะผม ลูกไอ้ฝูงน้อยๆไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเจอปัญหาแต่เจอปัญหาพวกฝูงฝูงเยอะๆเป็นร้อยเป็นพันตัวนะจะมีปัญหาตัวนี้ ผมก็ใช้ตัวนี้แหละ งั้นไม่งั้นลูกไก่ไม่โตกินข้าวเยอะลูกไก่ก็ไม่โตอยู่อยู่แค่ไหนแค่นั้น ลูกไก่ มันชะงักการเจริญเติบโตเพราะเขาติดเชื้อแล้วก็จะชะงักการเจริญเติบโตเลยทำให้ตัวช้า เปลืองค่าอาหารนะครับผม ใช้ตัวนี้ก็ลูกไก่โตไวไม่ค่อยไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยติดเชื้อไม่ค่อยป่วยไก่โตมาก็สมบูรณ์นะครับผมสมบูรณ์ เวลาเราทำกำลังไก่ มันก็ฟื้นโตไวนะฟื้นโตไวก็ไม่ติดเชื้อ ก็ไม่มีเชื้อไม่ติดเชื้อวันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับผมพี่เพื่อน โทรมาหลายท่านโทรมาสอบถามในไลน์นะครับว่าปล่อยฝูงยังไงให้ลูกเจี๊ยบแข็งแรงนะไม่ป่วยนะครับผมเพราะว่าซื้อมาจากฟาร์มแล้วก็มาเลี้ยงป่วย ป่วยตุยหมดนะครับผมป่วยตุยหมดไม่เหลือตัวนี้ก็ ขังไว้ก่อนขังให้ ถ้าเริ่มแบ่งมาจากฟาร์มเรา ขังไว้ก่อนนะขังไว้อาทิตย์นึงให้เขากินตัวนี้ก่อนนะ ขังให้เขากินน้ำตัวนี้ให้เขาปรับสภาพก่อนแล้วก็ค่อยปล่อย ค่อยปล่อยเขาออกมาข้างนอก กลางคืนเขาเก็บเขานอนก่อนครับ รอจนเขาโตพ้น พ้นเลยห้าเดือนไปก่อนนะค่อยปล่อยค่อยปล่อยเขานอนธรรมชาติ เพราะว่าลูกเจี๊ยบเขาจะอ่อนแอช่วง เกิดใหม่ถึงห้าเดือนนะครับเขาจะอ่อนแอเขาจะติดเชื้อง่ายช่วง ช่วงช่วงแรกเกิดถึงห้าเดือนนะครับผม พอเลยนี้ไปแล้วเขาจะแข็งแรงแข็งแรงมาก เขาก็สามารถนอนนอนธรรมชาติได้นะครับผม ปล่อยเขานอนธรรมชาติช่วงเลยห้าเดือนไปแล้วนะเขาจะแข็งแรง ช่วงหนึ่งช่วงแรกเกิดถึงห้าเดือนนี้ ต้องคอยระวังนะต้องคอยระวังอย่าให้เขาป่วย ถ้าป่วยช่วงนี้แล้ว ร่างกายเขาจะทรุดไวนะร่างกาย เขายังเด็กอยู่ มีสาระดีๆมาแบ่งปันพี่เพื่อนๆนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ <laughs> จะได้หา หาวิธีนะมาแบ่งปันพี่เพื่อนๆที่ เลี้ยงเจี๊ยบนะครับเลี้ยงลูกไก่เลี้ยงเจี๊ยบ จะได้ประสบผลสำเร็จไปด้วยกันนะครับผม แต่คลิปนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ